มีคำพังเพยโบราณเคยกล่าวไว้ว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา เนื่องจากคนสองจำพวกเนี้ยไม่มีสติสัมปชัญญะอยู่ในตัว จะพูดเพ้อพล่ามไปตามแรงคุ้มคลั่งในใจบันดาลให้ปากมันพูดไป แต่ละประโยคที่เอ่ยออกมาเพ้อเจ้อเหลวไหลหาคุณค่าสาระอะไรไม่ได้ คนเมาเนี่ยยังมีโอกาสสั่งจากพิษเหล้าส่วนคนบ้านี่จิตใจถูกกระทบกระเทือนอย่างแรงจนวิปลาสคลาดเคลื่อน นับตั้งแต่เริ่มบ้านี่พูดออกมา100 ประโยคนี่หาสาระอะไรไม่ได้สักคำเดียว แต่ว่ายังมีคนบ้าอีกอย่างพวกหนึ่งถูกอำนาจลี้ลับบังคับจิตใจให้เสียศูนย์ขาดสติเป็นระยะระยะ อย่างที่เขาเรียกกันว่าคุ้มดีคุ้มร้ายหมายถึงว่าสิ่งที่ควบคุมอยู่นี่เปิดโอกาสให้จิตใจมีสติกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเป็นบางวาระ ไอ้ตอนแจ่มใสมีสตินี่แหละคนบ้าจำพวกนี้จะพร่ำพรรณนาถึงความเลวในอดีตออกมาอย่างหมดเปลือก ไม่มีการรักษาหน้าหรือว่าอับอายในความเลวร้ายแต่หนหลัง ทำนองเดียวกับการสารภาพบาปไปแหละจะผิดกันก็ตรง การสารภาพบาปของคนบ้านี่ถูกแรงบันดาล ด้วยอำนาจลี้ลับให้เปิดปากพูดออกมาเองไม่ว่าเรื่องที่เล่านี่จะผิดบาปแค่ไหนก็กล้าพูดครบหมด ทุกถ้อยกระทงความ ย้อนอดีตไปประมาณ50 ปีก่อนที่วัดย่านชานเมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงเกี่ยวกับน้ำมันมนต์ ซึ่งเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในด้านการประสานกระดูก ต่อกระดูกต่อให้แตกหักปนปี้สักแค่ไหนขอเพียงมารักษาก่อนที่บาดแผลจะเน่า หรือว่าเส้นเอ็นเลือดเนื้อเปื่อยขาดก็จะสามารถประสานกระดูกให้ติดกันได้อย่างอัศจรรย์ แม้กระทั่งเนื้อหนังเริ่มเน่าแล้วแต่ยังไม่เลยเถิดจนเละตุ้มเป๊ะโอกาสหายก็ยังมีสูง แม้ว่าจะเดินกระโผลกกระเพลกพิกลพิการไปบ้างก็ยังดีกว่าสูญเสียแข้งขาเป็นเดชไอ้ด้วนไปตลอดกาล เช้าวันนั้นพระสงฆ์องค์เณรของวัดแห่งนี้เพิ่งจะโคจรกลับจากบิณฑบาตในหมู่บ้าน ระหว่างทางก่อนจะถึงซุ้มประตูวัดก็ได้พบเห็นชายแต่งตัวปอนๆคนหนึ่งถูกโยนทิ้งไว้ข้างถนนสภาพจากศีรษะจรดปลายเท้านี่ชุ่มโชกไว้ด้วยเลือด ทั้งสดทั้งแห้งเกลอะกรังไปหมด แต่ยังมีเสียงร้องครวญครางแสดงความเจ็บปวด แปลว่าไม่ใช่ศพที่ถูกฆ่าเอามาโยนทิ้ง หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านเชี่ยวชาญการบำบัดกระดูกที่ว่าหักเองหรือว่ามีคนทุบตีให้แตกหัก ก็บอกเด็กวัดให้ช่วยกันหิ้วปีกโยมผู้ชายวัยเกือบจะ50นี่เข้าไปนอนรอที่ศาลาวัด ท่านกับพระสงฆ์องค์เณรทำภัตกิจคือขบฉันอาหารเช้า เสร็จแล้วเดี๋ยวจะแวะมาดูแลให้เอง ชั่วโมงต่อมาท่านสมภารก็ตรวจอาการบาดเจ็บอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ตกใจมาก เนื่องจากถูกคนทำร้ายมาอย่างหนักหนาสาหัสเรียกว่าเอากันถึงตายทีเดียว เผอิญโยมคนนี้ มีธาตุทรหดสูงฝืนทนต่อพิษบาดแผลได้ชนิดถึงไหนถึงกัน เป็นคนธรรมดาทั่วไปถูกทุบแขนทุบขาทั้งสี่ข้าง กระดูกแตกหักปนปี้หัวหูถูกทุบตีจนปูดโปโนบวม ฟันฟางหักเกือบหมดปาก ป่านนี้ก็ต้องร้องหาพระอรหังหรือไปทัศนาจรเมืองผีสนานแล้ว ท่านเห็นอาการของเขาร่อแร่เจียนตายแต่ก็ยังไม่ยอมไปง่ายๆแสดงว่าดวงยังไม่ถึงคาดชะตายังไม่ขาดท่านก็ร้องบอกเณรให้เอาน้ำมันมนต์ของท่าน ถูทาตรงบริเวณที่ถูกของแข็งทุบตี ฝ่ายสัปเหร่อก็มาช่วยถอดเสื้อผ้ามาเช็ดคราบเลือดกับคราบสกปรกให้ก่อน หาผ้าขาวม้ามาให้นุ่งกันอุจาด จากนั้นถึงจะเริ่มถูทาด้วยน้ำมันมนต์ น่าเสียดายที่เขาบาดเจ็บสาหัสเกินไป น้ำมันมนต์ที่ว่าวิเศษศักดิ์สิทธิ์กว่าจะออกฤทธิ์ประสานกระดูกกระเดี่ยวได้ดังเดิมเขาปาเข้าไปตั้งเกือบ2 เดือน พระเณรลูกวัดต้องช่วยกันหยอดน้ำข้าวต้มให้หลายสิบมื้อ ต้องดูแลเช็ดถูเรื่องขับถ่ายขณะที่หมดสติอยู่เหน็ดเหนื่อยกันแทบล้มประดาตาย กว่าจะยื้อชีวิตผู้ชายคนนั้นจากประตูนรกได้สำเร็จ ครบ3 เดือนคือ90 วัน ชายลึกลับซึ่งไม่รู้ที่มาที่ไปเริ่มช่วยตัวเองได้แบบคนร่างพิการ เวลาก้าวเดินก็ตุปัดตุเป๋เนื่องจากกระดูกหน้าแข้งถูกทุบหักไปหลายท่อน ประสานกระดูกด้วยน้ำมันมนแล้วก็ยังสั้นข้างยาวข้าง แต่ชายนิรนามคนนี้ก็ไม่อนาทรร้อนใจเพราะไม่มีสติสตังอยู่กับตัวแล้ว เป็นคนบ้าผู้เงียบขรึมเดินไปเดินมาอยู่แถวศาลาวัดแห่งเดียว ใครเอาอะไรมาวางให้ก็ถือหยิบใส่ปากกินไม่มีอะไรก็ไม่กินไม่แสดงทีท่าว่าหิวโหย ลักษณะเขาเหมือนหุ่นยนต์หรือว่าร่างที่ไร้วิญญาณ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวในตาเลื่อนลอยมองตรงไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย ใครพูดด้วยก็หุบปากนิ่งเฉย เด็กวัดวัยซนก็แอบมาล้อเลียนก็ไม่วิตกทุกข์ร้อนอะไร สมัยนั้นที่ตั้งของวัดนี้ถือว่าอยู่ไกลปืนเที่ยงย่านชานเมืองอย่างทุ่งสองห้องยังเต็มไปด้วยทุ่งนาป่าละเมาะรกชัด ห่างหูห่างตาทางการบ้านเมือง เรื่องที่จะพาชายนิรนามไปส่งโรงพยาบาลบ้านี่ไม่อยู่ในความคิดของพระสงฆ์องค์เณร ถือว่าเขาเป็นลูกวัดคนหนึ่งดูแลกันได้ก็ดูแลกันต่อไปเรื่อยๆเขาเองก็ไม่มีพิษมีภัยกับใครสวมเสื้อผ้าเก่าคร่ำชุดเดียวก็อยู่ไปได้ชั่วนาตาปี ไม่เรียกร้องข้าวปลาอาหารไม่สนใจที่มุงบังหลบแดดหลบฝนเหมือนกับกลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไปแล้ว แต่วันดีคืนดีชายนิรนามจะนั่งพูดจ้อเป็นคุ้งเป็นแควมีสาระน่าสนใจเด็กวัดก็พากันนั่งฟังหัวสลอนเนื่องจากเรื่องที่ได้ยินเนี่ยมันตื่นเต้นระทึกใจมาก พวกเธอยังเป็นเด็กอายุแค่10 กว่าขวบนะ โลกนี้ยังใสสะอาดอยู่น่าอยู่ เหมาะกับคนที่จิตใจยังใสซื่อดีงามอย่างพวกเธอ แต่รู้อะไรอย่างหนึ่งไหมโลกนี้มันมีอยู่สองซีกคือซีกมืดกับซีกสว่าง มันมีอยู่ของมันอย่างนั้นมาตั้งแต่วันสร้างโลกแล้ว มนุษย์ที่ฉลาดและมีสติอยู่กับเนื้อกับตัว จะเลือกอยู่ในโลกซีกสว่าง ซึ่งมีแต่สิ่งดีงามจรรโลงใจให้ผ่องแผ้วเบิกบานอยู่เป็นนิจ แต่ก็ยังมีมนุษย์บางกลุ่มที่หูตามืดบอดเกิดความหลงผิดเห็นไปเองว่าโลกซีกมืดเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าอภิรมย์ จะทำผิดบาปอะไรก็ไม่มีใครมองเห็นเพราะมีความมืดเป็นเครื่องกำบังตัวอยู่ พวกเธอคงจะแปลกใจสินะว่าลุงเป็นใคร แล้วมีน้ำยาอะไรมาสั่งมาสอนเรื่องบาปบุญคุณโทษให้ลูกศิษย์วัดฟัง ชื่อลุงเนี่ยถูกลบจากบัญชีมนุษย์ไปนานแล้ว เรียกลุงมืดมันก็น่าจะเหมาะกับสารรูปของลุง อดีตที่ผ่านมาเนี่ยลุงพบเจอแต่เรื่องชั่วๆมามาก จนอาจจะกล่าวได้ว่าความชั่วคือลุงลุงเป็นส่วนหนึ่งของโลกซีกมืดอย่างแยกกันไม่ออก แต่เชื่อไหมล่ะคนเราส่วนใหญ่เนี่ยรักดีเกลียดชั่วกันทั้งนั้นอ่ะ แม้กระทั่งมหาโจรมันก็อยากคบหากับคนดีเพราะคนดีมันเปรียบเสมือนอาหารรสเลิศ ใครๆก็อยากจะลิ้มลองส่วนคนชั่วนะเหมือนอาหารบูดเน่าแค่เดินผ่านก็อยากจะอ้วกไม่มีใครอยากจะแตะต้องของเน่าของเหม็น แต่เผอิญทางสายชั่วนี่มันเดินง่ายกว่าทางสายดีหลายเท่า คนเราก็เลยหลงผิดไปเดินบนถนนสายชั่ว ถามว่ามันง่ายตรงไหนตอบว่าง่ายเพราะเราสามารถทำอะไรตามใจกิเลสที่หัวใจเราเรียกร้อง กิเลสมันก็มีรักโลภโกรธหลงพวกเธอเป็นลูกศิษย์วัดย่อมรู้แน่แก่ใจอยู่แล้วแต่ว่ามันยังเป็นความรู้แบบเปลือกๆพระอาจารย์เทศให้ฟังก็ฟังเหมือนนก เหมือนกาหรือว่าลมพัดผ่านหู ไม่เข้าใจลึกซึ้งถึงคำว่ากิเลส อันคำว่ากิเลสอย่างหยาบนี่เห็นหน้าตาของมันง่ายว่าใครเพื่อนก็คือกิเลสที่ชื่อโกรธเนี่ย พวกเธอชกปากกันบ่อยๆก็เพราะโดนเจ้ากิเลสตัวนี้มันครอบงำใจ ถ้าไม่รู้จักระงับมันเสียตั้งแต่ต้นมือ นานไปเธอก็จะคุ้นชินกับความโกรธมีอะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธระเบิดโทสะ เป็นเด็กก็ชกต่อยทุบตีกันโตขึ้นก็เริ่มใช้เครื่องทุ่นแรงมีดพระกระทาขวาน ช่วยระบายความโกรธฟันแทงคู่อริบาดเจ็บ แต่ถ้าโตเป็นผู้ใหญ่มีเงินซื้อปืนมาพกติดตัว พอมีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนอื่นทั้งๆที่เป็นเรื่องขี้ผงขี้ฝุ่น พูดดีๆก็เคลียร์ปัญหากันได้สบายมากแต่ว่ากิเลสที่ครอบงำใจมันไม่ยอมให้เคลียร์ สั่งให้ชักปืนยิงเปรียงเปรียงจนคู่อริตายคามือ จะได้สติหายโกรธก็ต่อเมื่อเห็นประตูคุกนี่เปิดรออยู่ต้องหนีเตลิดไปหลบซ่อนในที่ลี้ลับต่างถิ่นเพื่อจะเอาตัวรอดจากกฎหมาย ลุงพูดถึงกิเลสยืดยาวประเดี๋ยวจะนึกว่าคนบ้าขึ้นธรรมะเทศแทนพระ ความจริงลุงนะเกริ่นให้รู้ว่ากิเลสนะคืออะไรเพราะมันเคยสร้างพิษภัยให้ลุงและสังคมสิ่งแวดล้อมยังไงมั่ง ตอนนั้นนะลุงยังเป็นเด็กอายุก็พอๆกับพวกเธอนี่แหละแถมตัวเล็กกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน เคยโดนเพื่อนรังแกจนโมโหแต่ชกต่อยกันก็สู้มันไม่ไหวเพราะตัวมันโตกว่ามันหมัดหนักกว่า ลุงมานึกดูว่าทำไมหนอถึงได้สู้เพื่อนไม่ได้เป็นเพราะเราตัวเล็กใช่ไหม วิชาการต่อสู้ก็ไม่มีติดตัวใครนึกจะรังแกเราก็ทำได้สบายมาก จนกระทั่งลุงโตเป็นวัยรุ่นอายุ 15-16 ยุคที่เคยมีนักสร้างหนังเขาเอาไปสร้างหนังเรื่องอันธพาลครองเมืองนั่นน่ะตอนนั้นน่ะมีเพื่อนคนหนึ่งเห็นลุงเป็นลูกไล่ เจอหน้ากันทีไรไล่ชกไล่ต่อยอยู่เสมอ โตเป็นวัยรุ่นเรียนหนังสือคนละแห่งก็ยังมาดักกระทืบอีก หารู้ไหมว่าลุงแอบไปเรียนศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดจนวิชามีดสั้นมาแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ปะทะกันนะลุงตัวเล็กกว่าแต่ว่าไล่เตะไล่ต่อยมันซะเสียหมาเลย มันจะล้างอายด้วยการใช้สนับมือชกหน้าลุง ลุงก็เลยสวนด้วยมีดซวบเดียวทะลุหัวใจล้มทั้งยืนตายโหงคาที่เลย ลุงไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะง่ายดายปานนั้น จะสำนึกเสียใจมันก็สายไปซะแล้ว เด็กสมัยลุงเป็นวัยรุ่นนี่ยังหูตามืดบอดต่อกฎหมายบ้านเมือง ไม่รู้ว่าลุงอยู่ในฐานะเยาวชนฆ่าคนตายไม่ต้องติดคุกผู้ใหญ่แค่ถูกส่งไปเข้าสถานพินิจ อบรมความประพฤติเท่านั้น ด้วยความเขลาอย่างว่านี่ก็ทำให้ลุงหนีออกจากบ้านไปมั่วสุมอยู่กับพวกนอกกฎหมาย มั่วยังไงมั่งเดี๋ยวของดไว้ไม่เล่าให้พวกแกฟังหรอกเพราะว่ามันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี เอาเป็นว่ามันทำให้ลุงเก่งกาจในเชิงปืน ยิงแม่นอย่างกับผีจับยัดขนาดนกกระจอกเกาะตามสายไฟฟ้านี่ลุงยิงเด็ดหัวได้แม่นยำกลายเป็นนกหัวขาดหล่นตบลงมาตายต่อหน้าพรรคพวก พอโตเป็นหนุ่มอายุ20กว่าๆยังไม่ทันประกาศศักดาบนถนนนักเลงเพราะตอนนั้น จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ท่านเก็บกวาดนักเลงตลอดจนผู้ขว้างขวางเข้าคุกหมดเกลี้ยง ด้วยข้อหาเดียวกันก็คือประพฤติตนเป็นบุคคลอันธพาล ลุงต้องหลบไปพึ่งบารมีคนมีสีผู้ทรงอิทธิพลมืด ทั้งๆที่ยังไม่มีใครรู้จักฝีมือว่าเยี่ยมขนาดไหน เผอิญที่พึ่งของลุงเนี่ยเขารู้ดีเขากำลังตั้งซุ้มมือปืนแข่งกับซุ้มอื่นๆเนื่องจากชั่วโมงนั้นพ่อค้าที่ร่ำรวยด้วยการคดโกงกำลังใช้อิทธิพลมืดแข่งกันสร้างความร่ำรวย แข่งกันตั้งตัวเป็นเจ้าพ่อในถิ่นต่างๆทั้งในเมืองหลวงทั้งต่างจังหวัด หน้าที่ของมือปืนก็คือการบุกยิงฝ่ายตรงข้ามให้ดาวดิ้นไม่สนว่าจะเป็นคนดีหรือคนชั่ว ถ้าขวางทางผู้จ้างวานนี่มันจะต้องพบจุดจบทุกรายไป การเป็นมือปืนรับจ้างหน้าใหม่ไม่เคยมีประวัติในบัญชีดำ ก็ช่วยให้งานน้องลุงไปได้สวย ใครก็ไม่นึกไม่ฝันว่าหนุ่มตัวเล็กๆหน้าตาดีจะกลายเป็นเสือร้ายในร่างมนุษย์ไปได้การรับจ้างฆ่าคนที่เขาไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวนี่มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก ใจถึงกล้ายิงซะอย่างเดียวก็เป็นมือปืนรับจ้างได้ แต่ว่าการรับงานครั้งแรกหลังจากฆ่าเพื่อนเก่าตายโดยไม่เจตนาสมัยเป็นนักเรียนนะ ก็เล่นเอาผวาไปเหมือนกัน เหยื่อกระสุนนี่เป็นนักเลงบ้านนอก แล้วก็เป็นมือปืนของผู้มีอิทธิพล ต้องกำจัดเสียเพื่อจะตัดมือตัดตีนผู้ทรงอิทธิพล ตอนลุงซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปถึงหน้ารั้วบ้านรั้วบ้านนี่ทำด้วยไม้ไผ่แบบหยาบๆมีช่องให้แอบมอง มันกำลังเพลินอยู่กับการดูแลไก่ชนในสุ่มพอหันหน้ามาเพราะเอะใจเสียงเครื่องรถมันดังกระหึ่ม ลุงก็แสดงฝีมืออันแม่นยำให้นักบิดได้ประจักษ์เหนี่ยวไกทุกนัดเข้าจุดตายกลางหน้าผาก มือปืนชะตาขาดนั้นลงไปนอนดิ้นพลาดพลาดพลาดกับลานบ้านโรยกรวดจนหนังหัวถลกไปกองอยู่ที่ท้ายทอย ทาสทรหดแท้ๆทำให้มันดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะขาดใจตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว แต่ความสยองของภาพการตายก็ทำเอาลุงผวาไปเหมือนกัน ก็เพ่นกลับถึงซุ้มมือปืนของนายใหญ่อย่างปลอดภัยไร้คนรู้เห็นแล้ว ลุงก็นั่งซดเหล้าอย่างบ้าคลั่งเพื่อให้เมาแอจะได้ลืมภาพสยองที่ติดหูติดตา ความตายนะมันไม่น่ากลัวหรอกแต่ความทรมานแสนสาหัสก่อนตายนี่สิมันเสียวสยองไม่มีอะไรเท่า ลุงก็สดเหล้าจนอ้วกแตกอ้วกแตนก่อนจะหมดสติไปพร้อมกับฝันร้าย ภาพดิ้นทุรนทุรายก่อนตายของมือปืนคนนั้นตามหลอนถึงในฝัน หลอกหลอนในฝันหลายคืนติดติดกัน กว่าจะทำใจให้หายผวาได้ก็เกือบ1 สัปดาห์ทีเดียวละเธอเอ้ย บอกเล่าฉอดฉอดถึงตอนนี้บรรดาเด็กวัดก็นั่งอ้าปากตาค้างอกสั่นขวัญแขวนไปตามตามกันชายวิกลจริตที่บอกว่าตัวเองชื่อลุงมืดก็ยังคงสาธยายต่อไปด้วยใบหน้าเย็นชาเหมือนศิลาแลงไม่รู้สึกรู้สากับความเหี้ยมโหดแต่หนหลัง อีกครึ่งปีต่อมาหลังจากเก็บเหยื่อเป็นศพที่สี่ ลุงมีสภาพเป็นเหมือนเครื่องจักรสังหาร ไม่วิตกทุกข์ร้อนที่จะต้องฆ่าใครสักคนทั้งที่ไม่เคยมีบุญคุณความแค้นต่อกันสักนิด รู้เพียงมันคืองานอย่างหนึ่งทำแล้วก็ได้เงินอย่างงามเข้ากระเป๋า ลูกเมียญาติพี่น้องของผู้ตายเขาจะเดือดร้อนเศร้าโศกวิราบรำไห้ยังไงก็ไม่เก็บมาคำนึงให้รกสมอง แต่ลึกลงไปในจิตใต้สำนึกมันก็ละอายใจไม่ใช่น้อยเพราะลุงทำเยี่ยงคนขี้ขลาด เอาอาวุธร้ายไปเข็นฆ่าคนที่เขาไม่มีทางสู้ ไม่รู้ว่าจะถูกคนแปลกหน้ายิงเขาทิ้ง มันไม่ใช่การดวลปืนอย่างนักเลงกับนักเลง หมาขี้เรื้อนข้างถนนนี่ยังมีคุณค่าศักดิ์ศรีของความเป็นหมาดีกว่าคนอย่างลุงซะด้วยซ้ำแต่ว่ากิเลสที่ชื่อโมหะมันก็คือความหลงผิด ทำให้ลุงอภัยให้แก่ความขี้ขลาดของตัวเองซ้ำยังภูมิใจในสมญามือปืนล่องหนอยู่ไม่ใช่น้อย ที่มาของสมญานี่มันเกิดจากความลึกลับไม่มีใครล่วงรู้ว่ามือปืนผู้มีการยิงอันแม่นยำยังกับผีจับยัดน่ะคือใคร แม้วงการนักฆ่าด้วยกันมันก็ดำเป็นความลับดำมืด มันทำให้ลุงยิ่งใหญ่อยู่กับสมญานั้นได้หลายปีพอดู กระทั่งถึงวันที่กฎแห่งกรรมทำหน้าที่อย่างเที่ยงตรง เมื่อถึงเวลาที่บาปเวรมันจะให้ผล ปีนั้นลุงรับงานเก็บเหยื่อผู้หญิง อันที่จริงเป็นงานจิ๊บจ้อยใช้ใครไปทำก็ได้ แต่ผู้จ้างวานนี่แค้นหล่อนมากต้องการความแม่นยำของลุงลั่นสื่อมรณะให้แก่หล่อน6 นัดซ้อนๆโดยเข้าเป้าที่ไม่ใช่จุดตาย คือต้องการทรมานหล่อนอย่างหนักก่อนจะสิ้นใจ ลุงซ้อนมอเตอร์ไซค์คู่หูไปถึงจุดสังหารอันเป็นร้านตามสั่งย่านชานเมือง ที่ผู้จ้างวานลงทุนซื้อที่ดินปลูกสร้างร้านให้แก่หล่อนซึ่งเขาหลงรักปานจะกลืนกิน แต่เขาสืบรู้มาว่าหล่อนกบฏความรักปันใจให้ผู้ชายคนอื่น รักมากก็แค้นมากต้องจัดหนักให้สาหัส ก่อนสิ้นใจอย่างทรมานมันถึงจะสมแค้น ลุงลงจากรถก็เดินอาดอาดเข้าไปในร้านพร้อมปืนในมือ เป็นงานที่ง่ายยิ่งกว่าครั้งไหนในชีวิตนะแต่ว่าอุปสรรคที่คาดไม่ถึงดันเกิดขึ้น หล่อนคนนั้นอุ้มเด็กไร้เดียงสาแนบอกอยู่ ลูกใครก็ไม่รู้ รู้อย่างเดียวว่ามือไม้แข็งทื่อไกปืนเหนี่ยวไม่ลง ความเป็นมนุษย์ที่ยังพอมีเหลืออยู่ทำให้ลุงเงอะงะลังเล หล่อนเห็นปืนส่องตรงมายังร่างตัวเองก็ตกใจกรีดร้องเสียงหลง ผู้ชายชู้ซึ่งลุงรู้ในภายหลังว่าเป็นผัวคนแรกของหล่อนก็ถลันออกจากห้องพักพร้อมกับปืนในมือ รู้ต่อมาว่าเป็นตำรวจชั้นสารวัตร แต่การพรวดพราดออกมาเนี่ยยังไม่ทันเห็นชัดว่าอันตรายเกิดจากใครช่วยให้ลุงเหนียวไกระเบิดกระสุนเข้าใส่ก่อนแต่เป็นการยิงขณะวิ่งถอยหลังความแม่นยำมันก็เลยลดลงโดนแค่หัวไหล่ขวาไอ้หมอนั่นพังงะไป 2-3 ก้าว พริบตาที่ถอยออกมาถึงนอกร้าน เสียงนักบิดคู่หูก็ร้องดังลั่นบอกไอ้ชีพเพ่นขึ้นรถเร็วใครก็ไม่รู้วิ่งตามเองมาเป็นฝูง เสียงจากความเป็นห่วงของคู่หูเนี่ยมันกระชากหน้ากากขโยนทิ้ง พร้อมสมญามือปืนล่องหนมีคนได้ยินจนรู้แล้วว่าข้าคือใคร นั่นแหละมันคือจุดแรกแล้วก็จุดเริ่มของจุดจบทีเดียว นายใหญ่ของลุงก็เป็นผู้มีอิทธิพลมืดในแวดวงคนมีสี เมื่อทำงานพลาดครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในเวลาเดียวกัน เขาก็ประกาศสิทธิ์ให้หลบไปอยู่นอกประเทศโดยด่วนแต่ว่าตำรวจไทยนะได้ชื่อลือกระฉ่อนเรื่องตาแรงจมูกมด ลุงเพิ่งสะพายเป้ไปท่ารถปรับอากาศสายอีสาน ก็ปรากฏว่ามีสายสืบกลุ่มหนึ่งปราดเข้าล้อมกรอบปลดเขี้ยวเล็บพร้อมใส่กุญแจมือ เอาตัวขึ้นรถปิกอัพไปโรงพัก เดชบุญที่ลุงยังไม่ทันได้ยิงใครตาย คดียิงสารวัตรที่เขาพยายามยัดเยียดข้อหาพยายามฆ่าลุงแก้ต่างสำเร็จในชั้นศาลได้รับการลดโทษเหลือติดคุกไม่กี่ปี ก็ได้พระราชทานอภัยโทษออกจากเรือนจำแต่ว่าช่วงเวลาต่อจากนั้นนี่สิเป็นนาทีเป็นนาทีตายอย่างแท้จริง บรรดาเหยื่อสังหารในอดีตมีหลายรายที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลมืด รายหนึ่งส่งบริวารตามล่าอย่างเอาเป็นเอาตายโดยประกาศสิทธิ์ให้จับเป็นเพื่อจะทรมานอย่างสุดลิ่มทิ่มประตู พวกมันตามล่าลุงถึงที่ซ่อนลากคอลุงขึ้นรถตู้ติดฟิล์มมืดทึบ เอาตัวไปจัดหนักด้วยของแข็งทุบแขนทุบขาลำตัวไม่ปราณีปราศัย ยกเว้นหัวนี่ใช้เตะกระทืบเพื่อไม่ให้รีบตายหนีความทรมาน ตอนพวกมันเอาตัวลุงมาโยนทิ้งไว้ริมถนนหน้าซุ้มประตูวัด ลุงอัศจรรย์ใจที่ยังมีลมหายใจอยู่ยังนอนหายใจขมับขมับโดยมีภาพความผิดบาปในอดีตผุดให้เห็นเป็นฉากฉาก เริ่มตั้งแต่ครั้งโกรธจัดแล้วแทงเพื่อนที่ชอบรังแกตายคามือกิเลสที่ชื่อความโกรธครั้งนั้นก็ส่งลุงเข้าสู่วงจรมือปืนรับจ้าง เกิดกิเลสที่ชื่อโมหะคือความหลงผิดเข็นฆ่าคนด้วยความลำพองใจในสมญามือปืนล่องหน ที่จริงลุงควรจะตายให้สาสมกับความชั่วนานแล้ว แต่กฎแห่งกรรมยังเห็นว่าพอมีค่าอยู่บ้างก็เลยไว้ชีวิตเพื่ออาศัยปากมาเป่าประกาศความชั่วแก่บรรดาเด็กวัดซึ่งส่วนใหญ่ก็หัวอ่อนคล้อยตามต้นแบบได้อย่างง่ายดาย ถ้าพวกเด็กๆรู้ว่ากิเลสที่ชื่อความโกรธมีผลติดตามมารุนแรงแค่ไหนจะได้รู้จักระงับความโกรธเสียแต่ต้นมือรู้จักฟังคำสั่งสอนของพระซึ่งช่วยให้จิตใจชุ่มเย็นไม่ร้อนรุ่มด้วยเพลิงกิเลสเผาผลาญจิตใจ ผู้ใดชนะใจตัวเองได้ก็นับเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงดีวิเศษกว่าการเอาชนะผู้อื่นเป็นพันเป็นหมื่นคน จุดสุดท้ายของคนที่มีความโกรธเป็นเจ้าเรือนมักจะประสบแต่ความทุกข์เดือดร้อนไม่มากก็น้อยไปไหนก็มีแต่คนเขารังเกียจเดียดฉันไม่อยากจะคบค้าสมาคมด้วยเพราะเกรงจะสร้างความวิบัติฉิบหายแก่เขาหรือครอบครัวของเขา เพราะฉะนั้นกิเลสที่ชื่อความโกรธอันเป็นกิเลสอย่างหยาบ จะพบเห็นตัวตนของมันง่ายที่สุดยิ่งกว่ากิเลสชนิดอื่น ถ้าระงับมันเสียตั้งแต่จุดแรกเริ่มคือความไม่พอใจความขัดใจความขุ่นเคืองใจ มันก็จะไม่มีทางพัฒนาตัวเองเป็นความโกรธได้เลย เอาละลุงก็เล่านิทานจากชีวิตจริงให้พวกเธอฟังแค่นี้ คงจะสนุกดีโดยทั่วกันนะลูกหลานเอ้ย ชายวิกลจริตก็จบคำพูดแล้วหุบปากนิ่งสนิทไปอีกนานแสนนาน เป็นวันเป็นสัปดาห์ กว่าจะปริปากเล่าเรื่องราวในอดีตอีกคำรบหนึ่ง บรรดาเด็กวัดฟังแล้วก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดกับแกเอง คนดุอย่างแกมีผลสุดท้ายอย่างนี้ใครขืนเลียนแบบแกก็โง่แย่ เด็กวัดรุ่นนั้นมีจิตใจสงบเย็นทุกคน ตกถึงแห่งหนตำบลไหนก็มีแต่คนต้อนรับและคบหาสมาคมด้วยอย่างสนิทใจครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ